สองสาวซุปตาร์ดังมาด้วยร่วมแก๊งให้กำลังใจหนิงปณิตา เรียกได้ว่าที่ผ่านมานั้นกำลังเยอะมากสำหรับหนิงปณิตา ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเผยเรื่องครอบครัวผ่านสื่อหลังถูกจับตาข่าวลือ นางร้ายหน้าเหวี่ยง เก็บข้าวของออกจากบ้านสามี ซึ่งหนิงยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาและอยู่ระหว่างการแก้ไข ตอนนี้ยังคงสถานะสามีภรรยากันอยู่ ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก๊งเพื่อนสนิทของหนิง อย่างอั้มพัชราภา และตองภัครมัยได้รวมตัวเพื่อนๆนัดทานข้าวกับหนิง พร้อมทั้งกอดแน่นๆ ให้กำลังใจเพื่อน เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ มิตรภาพแก๊งนี้ไม่เคยจางหายเลย โดยหนิงได้โพสต์ภาพ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า A true friend is someone who will always love ท่ามกลางคอมเมนต์หัวใจมากมาย